ห็นบ่
นี่ถืกปลา
โอ้
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ลืมเอาอันนั่น เดี๋ยวถ่าจักคราวเด้อ
เอา เอาให้ ตักขึ้นดู โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อครับ โอ้ ช่อนใหญ่ครับเนี่ย บักใหญ่เลยแต้มนี่พี่น้อง
อ้วนตึบครับ กินเลิกพอ
ไอ้พี่น้อง เดี๋ยวผมจะพามายามเบ็ดกับน้องไฮครับผม มื้อนี้พาไปมหาลัยเพิ่นเรียน บ่ค่อยได้เรียนเนาะพี่น้อง เรียนก็เรียนตั้งแต่เรียนออนไลน์ เอ้า มันปลาดึงไปสิ
ใส่ว่า
เบ็ดอีหยัง
เบ็ดคันหน่อยล่ะแม่
เนี่ยพี่น้องใส่นำไฮ่นา นำน้ำ <laughs> หลังแรกเบ็ดบ่เห็นแล้วพี่น้อง หลังแรก นี่หลังแรกเบ็ดบ่เห็นบ่
นี่ถืกปลา
อู้
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ลืมเอาอันนั่น เดี๋ยวถ่าจักคราวเด้อ
แป๊บนึงครับ ถืกปลาแล้วครับ พี่น้อง หลังนี้ถืกปลาแล้วพี่น้องนี่ ถืกปลาแล้วครับ ถืกปลาแล้วพี่น้องนี่ มันสิเป็นปลาหยังวะ โอ้ ปลาแล้วครับ โอ้ พี่น้อง ปลาดุกนี่ โอ้ หมานแท้หลังแรกแหม ฮะ เห็นอยู่เพีย ถืกบักใหญ่เลย <laughs> อุ้ย หลุดแล้วพี่น้อง <laughs> หลุด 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 เยี่ยมทูบบ่ทันเลยนี่ นี่ครับ หลังแรกมาแล้วพี่น้อง หมานแล้ว หมานแล้ว หลังแรกนะ โอ้ <laughs> สุดยอดเลย หลังแรกก็ถืกแล้วพี่น้อง พี่เลี้ยงง่ายๆเลยพี่ครับเนี่ย มันเป็นน้ำแบบนี้พี่น้อง น้ำมาใหม่ๆแบบนี้ ใส่ง่ายๆได้ใส่เบ็ดไหม นี่ครับ หลุดออกจากเบ็ดไหม อย่าคุบบ่ทันไหม พูดน่ะ เลี้ยงง่ายๆเลยพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม น้องไฮลืมเอาแนวใส่ เดี๋ยวบอกน้องไฮแล่นไปเอาแนวใส่อยู่ <laughs> หลุดไหม
ฮะ
ดึงขึ้นมาหลุดเลย
ปลาดุกอะ
เออ
โอ้
มันหลุด มันหลุด แต่ว่ามันหลุดอยู่เทิงๆพี่ นี่ คุบเอา
หนึ่งแต้มแล้ว
เออ หนึ่งแต้มแล้วครับ นี่แนวใส่ น้องไฮลืมเอาแนวตัก แล่นไปเอาแนวตักครับ ผมยามขึ้นมาเบิ่งก่อนแล้ว เอา เลือดเต็มมือเลย เนี่ยพี่น้อง เนี่ยหม่องใส่พี่น้อง ไม้ใส่ที่เฮามาใส่มื้อนี้ ไม้นี่ว่าถือว่าครั้งแรกก็ได้ที่ใส่ครับผม แต่ว่าแต่ก่อนนี่ผมใส่พุ้นอยู่ฝั่งริมคลองทางพุ้นเลย อันนี้คือเฮาลงมาลุยในไฮ่นาเลยพี่น้อง มาอยู่แต่ว่าถ่ายบ่ได้พี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ได้สมควรอยู่เด้ 15 แต้ม อู้ หลังนั้นเอาแล้วน้องไฮ ฮะ ไปพี่น้อง ลุยนำกัน หลังนั้นเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ หลังนั้นเอาแล้ว น้องไฮ เดี๋ยวเบิ่ง ให้เพิ่นเบิ่งก่อน นุบๆบ่ ลุบๆ บ่ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ลุบบ่ ยังวะ โอ้ นี่พี่น้องหลังนี่เอาแล้วครับเนี่ย เนี่ย เอา ลองให้ ตักขึ้นดู โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อครับ โอ้ ช่อนใหญ่ครับเนี่ย บักใหญ่เลยแต้มนี่พี่น้อง
อ้วนตึบครับ กินเลิกพร้อม
โอ้ย อ้วน อ้วน มาขึ้นพี่ ขึ้นพี่ นี่พี่น้อง แต้มมันนะ โอ้ย หนังง่ายกินแน่นอนแต่ของมื้อนี่เว้ย ครับพี่น้องเบิ่งดู ตัวอ้วนเลยพี่น้องนี่ อ้วนเลยนี่ โอ้โห พี่น้องอ้วนคักว่ะ เอาสิบ่ได้ตัดเบ็ดติหึงใด เอาเสียบ
ตัดเลยครับ
เสียบไปเลยบ่
เอาคังได้อย่างเดียว
ฮะ
เอาคังได้อย่างเดียว
โอ้ เอาตัดไปเดี๋ยวมันสิตายพี่น้อง เขาต้องตัดเสียกไว้นำเลย โอ้ พี่น้องบักใหญ่เลย โอ้ พี่น้องสองแล้ว มันหมานพี่น้อง น้ำเช้านี่ เช้านี่หมานแท้ <laughs> สองแต้มแล้วครับ เดี๋ยวยัดใส่ แต่ว่ามื้อนี้เอาถุงมาบ่ใครเหลียวเห็นเด้อพี่น้อง มื้อนี้ถุงมันบ่ใครนี่ เอาครับ เข้าไป โอ้ ดังไห้เอามาสุดยอดเลย โอ้ กล้องหน้ามันเป็นหยังวะพี่น้อง กล้องผมเสีย
โอ้ วายุเบ็ดหายแหม
<laughs> เบ็ดโฟมมัดไว้บ่อยู่ ปลาลากไป อู้ แบบนี้ต้องเจอเบ็ดขวดไว้ ต้องเอาขวดมาแล้วเว้ย เจอเบ็ดขวดมาใส่ลองเบิ่งเนาะ ไม่
จุดที่นี่
เอ้า พี่น้อง เบ็ดโฟมเอาแล้วหลังนี่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งดู ปลาหยัง
ปลาดุกครับ
ปลาดุก ปลาดุก ครับ พี่น้อง เอาแล้วครับ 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 โอ้
ปลาค่อ
ปลาค่อ
มันก็กินค่อยเถอะวะ
เอาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วแต้มหนึ่งครับผม สี่แล้วพี่น้อง
เสียดายหลังพุ่น
สี่แต้มแล้วครับนี่
เสียดายหลังพุ่นมากๆ เลย
สี่แต้มแล้ว สี่แต้มแล้ว
ว่าอยู่เบ็ดโฟมหลังคือหายวะ
แต้มนี่กำลังงามเลิก นี่สายเอ็นอย่างดีพุ่นแล้วพี่น้อง นี่บ่มีหลุดแล้วนี่ เอ็นน้อย เอ็นนี่รุ่นใดก็เอ็นเนี่ย
เอ็น 30 ปอนด์
30 ปอนด์เนาะ
ครับ
มีหลุด นี่ครับ เอาเข้าถุง มา สี่แต้มแล้ว แม่นบ่น้องไฮ
ครับ เสียดายปลาค่อตัว
สี่แต้ม
ลากเบ็ด
ปลาค่อลากเบ็ดไปพี่น้อง
จากปลาค่อฝั่งนี่อยู่ฝั่งพุ่นเนาะ
เออ ลากไปบักไกลไหม ปลาค่อลากเบ็ดไปครับ ไปพี่น้อง ไปลุ้นนำกันอีกพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ครับ ปลาค่อน้อย ถืกปลาค่อน้อย
รับลาเอาไม้ปักใส่ซื่อนี่ไว้แม่นี่แม่
เอานี่
เอาไม้ปักใส่ซื่อตื้นๆ นี่ไว้
พี่น้องเห็นบ่ครับ เบ็ดนี่ เบ็ดนี่เฮาใส่อยู่ซื่อนี่พี่น้อง แต่ว่าพู้นลากไปฮอดพู้นน่ะ ฮอดพรานน้อยเอิ้นฮ้องกัน โอ้ พี่น้องหลังนี่ติดปลาเข็งครับผมนี่
สวยงามเลยครับ
โอ้ บักงาม เบ็ดโฟม เบ็ดหลังใส่สลับกันไปครับ ส่วนมากสีน้ำแบบใดก็สิคล้ายๆ กันเนาะ นี่มันจะออกเหลืองๆ ครับ มาแล้วพี่น้อง ห้าแต้มแล้ว
ที่จังครับ
ปลาค่อนี่เด้ ลากเบ็ดลากอันนี้ไปครับ พู้นพรานน้อยไปดึงเสียกขึ้นมาเลย มันเลยหลุด เราบ่รู้
ขึ้นมาเกี่ยว
โอ้ย เหี้ยพี่น้อง มันขึ้นมาทั้งฝั่งนี่เลยพี่น้อง เฮ้ย ตัวมันหลุดไป
นี่เด้
โอ้โห ตักก็ถืกเด้นั่น โอ้ พี่น้องกำลังงามๆ
กำลังป่น
กำลังป่นอิ่ม แต่ว่าปลาถืกมันบ่ใคร่ดิ้นแฮงเด้พี่น้อง เพราะมันเป็นน้ำมันหน่อยเนาะ ถ้าตัวใหญ่มันสิแล่นใส่ฮอดสันหลังดูๆ ไปพุ้นแล้ว <laughs> มันตัวน้อยๆ จังซี่มันก็ถือว่านี่แหละ สองตัวป่นพี่น้องนี่ ตัวกำลังงามเลย บ่ได้ตัดติ
ตัดครับ
ตัด ตัด ต้องจับดีๆ ก่อนนะ มันสิหลุด มื้อนี้พอดีให้น้องไฮมานำครับผม เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันจันทร์ มหาลัยเขาเจ้าก็เรียนตั้งแต่สิเรียนคอมพี่น้อง คือตอนนี้บ่ทันได้มีเรียนครับ มีเรียนประมาณ 9 โมงบ่ 8 โมง 9 โมง
บ่ได้เรียนครับ เขาให้หยุดเคลียร์งานอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ หยุดเคลียร์งานเลย <laughs> หยุดเคลียร์งานอาทิตย์หนึ่งพอดี ผมก็เลยชวนมาหาปลาครับผม ไป ติดตามไปเรื่อยพี่น้อง ตั้งแต่ โอ้ย บางนึงเห็นพี่น้องเป็นโลพุ้นละ ลากโฟม เบ็ดโฟมเฮาแล่นเข้าไปกลางไฮ่นา มันพรานน้อยไปยกขึ้นมา หลุด แต่ว่ามันสิแห้ง มันติด โอ้ น้องเอาอีกแล้วแต้มนี่ ปลาเสียมหน่อย <laughs> เออ โอ้ย พี่น้อง ปลาเสียมติดปลาเสียม พี่น้องยกขึ้นหรือวันนะ ยังไง เอ้ย นี่ก็ปลาเสียมนี่พี่น้อง
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาไหลกินได้นี่
เอาพี่น้อง ตรงนี้อีกแล้ว ปลายัง ปลายัง
เบิ่งครับ เบิ่งครับ ปลาดุกครับ กินแบบนี้ปลาดุกแน่นอนครับ
โอ้โห เอาแล้ว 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 เอามาครับ แต้มที่ 9 เลยพี่น้อง เออ ปลาดุกเลี้ยงดีเนาะ
ครับ
เลี้ยงให้มาพี่น้อง ใส่ปลาดุกครับ
โอเคบ่
ฮะ
ต้องตัดครับ
ปลาดุกอันนี้ป่น หรือว่าเฮาไปแกงใส่น้ำส้มนี่ โอ้ย สุดยอดน้องไฮนี่
กำลังป่นหอม
กำลังป่นสองตัวอิ่ม นี่ครับ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็ใส่สวยๆ เลยครับ ตัดเบ็ดอย่างเดียว <laughs> ตัดเบ็ดอย่างเดียว ระวังเด้อ เงี่ยง เอาดีแท้เด้ หันได้ตอด <laughs> ปวดคักเด้นี่ <laughs> 9 10 เด้อ นับมันมีแต้มน้อยแต้มใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนี่เด้
โอ้
โอ้ย หลังนี้หลุดติ ใส่เบ็ด เห็นเบ็ดไป สุดท้ายหลุดไหม เกี่ยวเกี่ยวแล้วหลุดไหม เบิดแล้วครับพี่น้อง เบ็ด เบิดแล้วพี่น้อง เบ็ด โอ้ย กล้องไหม กล้องหน้าผมเป็นหยังบุนี่พี่น้อง บ่เคยเห็นน่ะ มันมัวป่ะ ปลาหยัง ปลาอะไรอ่ะ นี่ครับ พรานน้อย เบิ่ง หมานคักบ่ นี่เดี๋ยวบ่เห็นตัวปลาเนาะ ปลาดเด้อ เว้ย นี่พี่น้อง
ได้ปลาดุกจักตัว
เบิ่งเด้อ
โอ้โห หนึ่ง สอง
บักหลายเลยพี่น้องนี่ได้
สามตัว
เฮ้ย บ่แม่นสิได้ไป 2 โลตินี่
สามตัว สี่ตัว
ปลาไหลก็มี ปลาไหลก็มีครับนี่
ปลาไหลถืกอยู่หั่น
<laughs> แม่นี่พี่น้อง เอาคักเอาแน่ว่ะ จานี่แม่ แม่นี่
ได้บ่ได้ดิ
เออ
ได้ปลาค่อสองตัวแล้วปลาดุกสองตัว ซุมปลาเข็ง
หมานคักว่ะ ปลาดุกมีตัวงามมาพี่น้อง
ให้นั่นล่ะ เฮาจะบ่ถืกแหม
หมาน หมาน หมาน
ให้เลย
ให้มันได้หลายๆ นี่
มันเบิดอะมัง
ไป กลับ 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 โอ้ย มีแต่คนหมานๆ มามื้อนี้แหม มีแต่คนหมานๆ เลยมื้อนี้ <laughs> สุดยอด สุดยอด ได้พอ 2 โลบ่
พออยู่
น่าสิถึงอยู่เนาะ เพราะว่ามันถืกหลายตัวอยู่ นี่ครับ เทออกให้เบิ่งเลยพี่น้อง โอ้ย
โอ้ ปลาค่อยังคืออ้วนแท้
ปลาค่อไอ้ตัวอ้วนเด้อ เนี่ย ตัวปลาค่อแม่พี่น้อง เบิ่งใส่ปลาค่อแม่ มันสิกิน สงสัยกินปลาเข็งแต่
กินแล้วมันท้อง
ปลาเข็งถืก <laughs> ปลาเข็งถืกแล้ว แล้วมากินปลาเข็งต่อพี่น้อง <laughs> ใส่นี่ สงสัยนี่ นี่ต้องแม่นแท้ๆ เลยน้องไห้นี่
คันนายได้ตัวนั้นนี่
สิใหญ่กว่านี้เด้ ตัวลากเบ็ดนี่ใหญ่กว่านี้นี่ ตัวที่ลากเบ็ดไปเนาะ ใหญ่กว่าหลายเลย นี่ โอ้ พี่น้อง
ยังนี่
หมานๆ ครับมื้อนี้
เกาะปากเลย
เกาะท้องแล้วได้ตัดเบ็ดแล้วปลาค่อ
ปลาดุกก็มีตัวงามครับเนี่ย เห็นบ่ นี่ครับ หมานๆ ครับผม มาเจอกันใหม่ EP หน้าพี่น้อง
ไม่กินปลาเข็งตัวนี้
กินปลาเข็งเนี่ยว่า
เออ กินปลาเข็งวะ
เนี่ย เพราะว่าปลาเข็งเนี่ย เห็นหนดหัวนี่
ปลาเข็งติดเบ็ดนี่
ปลาเข็ง ปลาเข็งน้อยติดเบ็ดมันกินนี่ว่า เนี่ยปลาเข็งใส่นี่เลยเนี่ย
เออ แม่นนี่แหละ
เนี่ย เมื่อน้อยไปไหนได้ใส่ปลาเข็ง <laughs> มันสดเลือดแท้ว่ะ <laughs> ได้ปลาเข็ง นั่นท่านกับปลาค่อรุ่นนี้ก็กินได้นี่ เห็นบ่
กิน
นี่ครับ หมานๆ ครับพี่น้อง
เอามึงโดดข้าม
นี่ครับ พรานน้อยกับหมานคักครับเนี่ย บ่แม่นได้เป็น 3 โลเนี่ย หมานทุกคนครับผม
มันคือโดดคาบ
นี่คาบธง
มันกินบ่อิ่มติ
บ่ ตัวในท้องมันยังเหลืออยู่
โอ้ ปลาดุกหลา
อ่ะพี่น้อง เจอกับพรานน้อยไหม บ่เห็น บ่ใครเห็นหน้าเลยพี่น้อง บ่ใครเห็นหน้า เพราะว่ามันกล้องผมเสียแล้ว โทรศัพท์เสียแล้ว นะ เอาน้องไฮ นี่ครับ ครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ
ของเพิ่นก็มั่วครับ
มั่ว มั่ว กล้อง